เอแคร์ไหมลูก
เอามากระลองใช่ไหม
นี่ร้อยยี่ไม่ได้ใช่ไหมต้องร้อยสาม
โต ระวังลูกระวัง
อืม
ส้นสูงมีไหมส้นสูง
ส้นส้นสูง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 แม่ดิมี
มา ดิ
เออ
ปากยัง ปากแดงยัง
นี่ไง
ปากขอบตาหน่อย
หลับตา
ตาบนบนน่ะ
อื
ตาข้างบนบนหน่อย
จ้ะ
อืมเค้กน่ากินเนาะ
อะไร เค้ก จ้า ที่อยู่ที่ยายแม่วางไว้ อุ้ยยุงกัด แม่เดินไปไหนอะ
มันหมอนมันบอกว่า หมอนมันบอกว่าจะเอาโทรศัพท์ตอนกลับมา
เอา วิ่งไม่แล้วเอิร์กดูดิ
โตเอาโทรศัพท์ให้หนูด้วย
โอ้ยงั้นหลุดอีก ตายแล้ว
พอ โหสุดยอด ไม่มี เอามามามา เอาเร็วแม่ร้องให้ฟัง อ่ะเดี๋ยวรอรออะไร
สิงโต โฆษณา เซเว่นก็มา เซเว่นก็มา อ่ะเร็ว อ่ะ
Birthday to you Happy birthday to you Happy อ้าวไปไหนล่ะ เป่าเทียน
จะโคเป่าจะโคเป่า
เอาเดี๋ยวทาโคเป่า
ให้ใครทาโคเป่า
เดี๋ยวจับลูกมันกัดกัน
Happy birthday เอาน้องมา เอาน้องมาคุณนลินเอ้ยไม่ใช่หมอนเอาน้องมา
มันไม่กัดมันไม่กัด
เร็ว
พี่มันเปียกยังเดี๋ยวเราที่
Happy
Happy birthday
เอาเร็วเร็ว
birthday to
เอา
อ่ะเป่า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 
โอ้โห ไม่กินแล้วเค้กอะกินไปคนเดียวอะ
<laughs>
อ่ะ
หมดละ
To you.
นั่นเลยอะ
Birthday to you.
หมอนสี่ขวบ
Birthday Happy birthday to you เอ้า
<laughs>